พ่อจุ๊บหน่อยพ่อจุ๊บก่อนมาให้พ่อกอดก่อนมาให้พ่อจุ๊บก่อน พ่อจุ๊บก่อน เมียว เมียว พาขวัญมาหาพ่อลูก
ไม่เอาลูกไม่เอาค่ะไม่เอา
พาขวัญมา พาขวัญมา
พาขวัญ
ครับ ครับ
เอาอย่าผลักเนาะ
เมียว
พ่อไปต่อไปตอนนี้พ่อกัด พ่อคะ
เมียว
พ่อแต่พ่อคะต่อไปรอบนี้พ่อกัด
เอางี้ดีกว่าลูกทั้งสองกวนพ่อมาแล้วพ่อจะหายตัวก่อนพ่อจะหายตัวไปจากโลกนี้แล้ว หายตัวแล้ว
ชอบโกหก พ่อหายตัวอีก
ครับ
พ่อคะพ่อหายตัวอีก
เมียว
พ่อคะพ่อหายตัวอีก
พ่อจะหายตัวจากแผ่นดินจากพาขวัญแล้ว พ่อไม่อยู่แล้วในโลกนี้พ่อหายตัวแล้วเมียวหายตัวแล้ว ครับ
พ่อคะ
ครับ
น้าบอกว่าให้หายตัวอีก พ่อหายตัวอีก
มากอดพ่อก่อนพ่อถึงจะเล่นด้วยใครกอดพ่อพ่อถึงจะเล่นด้วย พ่อรักหนูนะลูก แผ่นดินมากอดพ่อก่อนพ่อถึงจะเล่นด้วย มากอดพ่อก่อนครับกอดพ่อก่อน
พ่อคะพ่อคะพ่อคะ
เมียว
พ่อคะพ่อ หายตัว พ่อหายตัว พ่อคะอยากให้พ่อหายตัว
เดี๋ยว เมียว
เอาอีกเอาอีก
เมียว
เอาอีก
พ่อจะหายตัวแล้ว พ่อหายตัวก่อนดีกว่า มานั่งนี่พ่อจะหายตัวมานั่งนี่ทั้งสองเลยนั่งตรงนี้ทั้งสองนั่งลงน้องพ่อแผ่นนี้ก็นั่งลง พ่อหายตัวแล้ว หายตัวแล้ว สนนัก สนนัก ครับ ครับ
พ่อหายตัว
พ่อ ให้พ่อหายตัวใช่ไหม นั่งลูกนั่งทั้งสองมานั่งแผ่นนี้นั่ง
หนูไม่เอา
น้องพ่อขวัญมานั่งข้างน้อง
หนูไม่ได้แผ่นดินแผ่นหนูเจ็บ
ครับ เมียว แต่นี่ชอบตีพ่อจังเลยมานี่นะนี่นะตีพ่อจังเลย ครับ ครับ
พ่อค่ะพ่อหายตัวอีก
เด็กขยอก
ได้ครับ เมียว สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับทางช่อง YouTube น้องแผ่นดินน้องวอขวัญนะครับ เหนื่อยมาหลายวันติดเลยครับ ได้มีเวลามาเติมพลังกับลูกทั้งสองก็รู้สึกมีพลังขึ้น นะครับมีแต่ครับ โอ้ง ฮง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  ครับ เมียว นะครับสองพาขวัญลูกสาวกับน้องแผ่นดินครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่เธอ12 สิงหานะฮะ วันแม่นะครับ สุขสันต์วันแม่ทั่วประเทศนะครับครับลูกครับครับ เหนื่อยกับภารกิจนะครับ สายโทรศัพท์ดังไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะครับครับครับ เมียว
พ่อเอาอีก
เมียว
เอาอีก
เมียวอย่าตีพ่อสิอย่าตีพ่อสิ
เอาพ่อชอบแกล้งหนูนะ
พ่อไม่ได้แกล้งใคร
พ่อจ๋า
หาย
หายโอ้หาย
ให้ หายใช่ไหม ว่าหายตัว หายตัวแล้วหายตัวแล้ว หายตัวแล้วหายตัวแล้วหายตัวแล้วว่าหายตัวแล้ว หายตัวแล้ว หายตัวแล้ว หายตัวแล้ว
หนูเห็นเสื้อฟ้าหลานหนูเห็นหลานพ่อ
ครับ เรียกอะไรทำไมเสียงดังจังเลยครับ
พ่อคะ
ครับ
ทำไมดิน
อะไรนะลูก อ๋อ เมียว
เอาอีก
เมียว เมียว
เอาอีก
พ่อเหนื่อยวะลูกให้พ่อพักหน่อยได้ไหมพ่อเหนื่อย มานวดพ่อหน่อยแล้วพ่อเหนื่อย น่าเห็นไหมพาขวัญ
เกือบ
พาขวัญทำของพ่อพังแล้วทีนี้
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะพอดีเด็กๆทำราวไอ้ผ้าม่านหลุด
อ่า